สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านในรอบดึกนะครับคลิปนี้ก็จะเป็น ลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับแนวทางในช่วงดึกนะครับในช่วงนี้ก็คือว่า แนวทางไม่เข้านะครับพี่ๆเนาะ ถ้าใดที่ติดตามนะขออภัยด้วยนะครับสำหรับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์เนาะ แนวทางเมื่อคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดนั้นแนวทางแนวทางหลุดนะครับพี่ๆทั้งสามรอบเลยนะครับก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ส่วนแนวทางในวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านใดชื่นชอบในรอบไหนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ กาชาดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขสองกับเลขแปด รูดไปที่เลขแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดเจ็ด สองศูนย์ สองสี่ สองเจ็ดนะครับ สามตัวสองแปดสามนะครับ ลาวกาชาดนะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลขสี่กับเลขศูนย์นะครับ รูดไปที่ เลขศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก สี่สอง สี่ห้า สี่หก สามตัวสี่ศูนย์สอง นะครับผม ส่วนดาวโจนส์สตาร์นะครับคืนนี้ ผมให้ไปที่เลข ห้ากับเลขเก้า รูดไปที่ เลขห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหก เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก สามตัวนะครับเก้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าสองเก้าหกนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางในรอบดึกนะครับแนวทางวันจันทร์เนาะก็ขอให้ในค่ำคืนนี้นะครับแนวทางมาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ